สวัสดีจ้า มาจ้า มาลุ้นลาวสตาร์นำแม่มิลาพี่น้อง ของวันที่ 23 มันออก 772 92 เนาะจ้ะเนาะ 92 ล่าง 772 บน ของแม่มิลาบ่เข้าเด้อจ้ะเด้อ มื้อนี้สูตรคำนวณหลุดไปจ้ะ ตรงนี้เข้าตามหลังเฮาเนาะจ้ะ แม่มิลาเอาไว้ ลงไว้ให้วันที่ 22 มาเข้าของวันที่ 23 92 แม่พี่น้อง แต่เสียดายเนาะจ้ะเนาะ ของแม่มิลามีแต่ 39 ของเพิ่นออก 92 ว่าซั่น อาจสิออก 39 ให้เฮาแน่เนาะพี่น้องเนาะ วิ่งรูดกะบ่มา สูตรคำนวณหลุดเด้อจ้ะเด้อ มื้อนี้ของวันที่ 23 สูตรคำนวณหลุด ทำลุ้นต่อของวันที่ 24 กันจ้า เฮ็ดออกมาก็สิเป็นประมาณนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง เพิ่นออกบ่าย 3 เนาะจ้ะเนาะ 15 นาฬิกา 45 นาทีว่าซั่น หลักสิบจ้ะ คำนวณจากเลขออกตัวบนนะจ้ะ หลักสิบ หลักหน่วย หลักสิบได้ 9 ได้ 1 ได้ 2 หลักหน่วยได้ 1 ได้ 2 ได้ 3 อันนี้คำนวณมาจากเลขออกล่างจ้ะ หลักสิบ หลักหน่วย หลักสิบชนนะจ้ะเด้อ หลักสิบชนกันตัดถิ่ม ได้ 9 ได้ 1 หลักหน่วยได้ 0 ได้ 1 ได้ 2 ว่าซั่น จับคู่จ้ะ 91 93 21 22 แม่มิลาจัด 21 22 ไว้ตรงนี้ ออกตามหลังเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ของวันที่ 22 แม่มิลาจัด 92 ไว้ให้ มาออก 93 ปะ โอ้ มาออกวันที่ 23 ปะนะ เอา 90 92 11 10 แม่มิลาคิดว่าจะมา มักเลข 0 พร้อม เบิ่งสิมาบ่ ชนกันอยู่ที่ 9 เด้อจ้ะเด้อ ที่ 9 กับ 1 วิ่งรูดบนล่างจ้ะ วิ่งรูดบนล่าง 9 กับ 1 บ่รู้ว่าสิมาบ่เนาะพี่น้องเนาะ สูตรคำนวณก็เข้าบ้างหลุดบ้าง บางวันก็เข้า บางทีก็เข้าบนเข้าล่างเนาะจ้ะเนาะ บางวันก็เข้าแต่ตัววิ่งรูด เอา ลุ้นเบิ่งของวันที่ 24 เนาะจ้ะเนาะ บ่าย 3 45 นาที ลุ้นเบิ่งมันสิมาบ่ ตัวแม่มิลาชอบก็คือเลขติด 9 ติด 1 ล่ะจ้ะ ชนกันอยู่ที่ 9 ที่ 1 จังซี่ จังซี่ บนล่าง เอาประมาณนี้จ้า เฮงๆ ปังๆ รวย เจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีจ้า รวยๆ จ้า